สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล นาโปลีคุยราบรื่นใกล้จับโอซิมเฮนต่อสัญญา วิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดนาโปลีออกไปเต็มทีแล้ว นาโปลีจัดประชุมกับโรเบโต คาเรนดา ตัวแทนของโอซิมเฮนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่และตอนนี้ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงครบถ้วนแล้ว ทั้งเรื่องการเพิ่มค่าจ้างและตัวเลขค่าฉีกสัญญาออกไป การหารือกันระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างราบรื่น และดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะแก้ไขข้อตกลงต่างๆให้สอดคล้องต่อความต้องการของกันและกัน ขณะที่การย้ายทีมในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว เพราะนาโปลียังคงยืนยันค่าตัวของโอซิมเฮนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ล้มเลิกความตั้งใจในการคว้าตัวโอซิมเฮนไปแล้วเช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกที่พุ่งเป้าหมายไปที่แฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังให้ความสนใจในราสมุสฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตา นี่ก็เป็นเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ